สำหรับบอลไทยเนี่ยใครที่ติดตามบอลไทยนะแบบสโมสรในไทยทีมไหนก็ตามนะครับเวลาเกิดการฟาวล์ขึ้นไม่ว่าทีมไหนก็ตามนะครับเราเตรียมมาม่า และไปต้มกินได้เลยรอไปเลยนะครับเชื่อป่ะผมคิดว่ามาม่าจะถูกต้มเสร็จก่อนที่แบบอะไรแต่ละทีมจะตั้งเตะหรือเริ่มแบบเริ่มเกมหลังจากฟาวล์อีกอะผมกำลังพูดถึงอะไรรู้ป่ะผมกำลังพูดถึงว่าเมื่อเกิดการฟาวล์ขึ้นในบอลไทยระยะเวลาในการที่แบบความต่อเนื่องของลูกบอลในการเล่นน่ะมันถูกหยุดทันทีแล้วมันหยุดนานเกินไปลองจินตนาการนะว่าบอลไทยเนี่ยพอฟาวล์ปุ๊บหยุดไปอ่ะสามสิบวิแต่บอลระดับเอเชียบอลยุโรปเป็นไงครับ ไม่เกินสิบวิเล่นต่อแล้วเราเห็นอะไรไหมแน่นอนนะว่าถ้ามองในมุมมองของแบบอ้อเพื่อเพื่อเกิดความพร้อมเพื่อจัดตำแหน่งเพื่อไม่เพื่ออะไรเพื่อเอ่อมีเวลาพักในการเหนื่อยใช่มันมันมันมีเหตุผลจริงๆครับ แต่มันไปต่อไม่ได้ในระดับเอเชีย ผมไม่ได้ก็ตามที่เราพักนานขนาดนี้ถูกไหมความต่อเนื่องในการเล่นมันก็ไม่ต่อเนื่องเราคิดว่าเราดูบอลไทยเล่นเก้าสิบนาทีจริงๆเหรอหรือต่อให้ทดเวลาบาดเจ็บเป็นเพิ่มสิบนาทีเป็นร้อยนาทีรู้อะไรไหมเราแทบจะไม่เห็นบอลไทยเล่นเต็มเกม เราจะเห็นสักอ่ะเจ็ดสิบนาทีอ่ะ และนั่นคือสาเหตุนะว่าทำไมช่วงนาทีที่เจ็ดสิบบอลไทยในระดับเอเชียไม่ว่ารุ่นไหนเราจะรู้สึกว่าแบบโอ้ทำไมเราแบบพลาดง่ายทำไมเรารู้สึกมันเหนื่อยทำไมรู้สึกมันช้าทำไมรู้สึกแบบ รู้สึกเหมือนหมดแรง เรารู้แล้วใช่ไหม มันไม่ใช่นักบอลหมดแรงไม่มีแรงวิ่งแต่อะไรครับความเข้มข้นในการใช้พลังงาน ไม่เต็มที่เหมือนช่วงแรกๆเราเราคิดว่าอย่างนั้นจริงปะล่ะ ไม่ได้ว่านักบอลไทยไม่ฟิตนะครับแต่ฟิตไม่พอที่จะ ยืนระยะในถึงช่วงเวลาเก้าสิบนาทีแบบเต็มๆเกมอ่ะ เก้าสิบนาทีของนักของบอลไทยกับเก้าสิบนาทีของบอลยุโรปบอลเอเชียต่างกันนะครับ สังเกตบอลญี่ปุ่นดิบอลยุโรปทีมไหนก็ได้อะ เวลาเขาวิ่งเวลาเขาเคลื่อนที่อ่ะ เขาเหมือนใส่เต็มสุดใช่ไหมทำไมเขาเร็วอ่ะทำไมเขาอย่างนั้นเพราะเขาใส่เต็ม โอเคละมันอ้อเขามีเครื่องไม้เครื่องมือเขาเตรียมพร้อมอ้าวแล้วเราไม่เตรียมพร้อมเหรอเราก็มีวิสาการกีฬาทำไมเราไม่จริงจังกันนะ แล้วถ้าเกิดเราใช้เหตุผลนี้เป็นข้ออ้างอีกฝ่ายก็มีข้ออ้างที่จะชนะเราแล้วว่าอ้อบอลไทยเป็นงี้นี่เองเอ่อพอหยุดเกมปุ๊บกระเป๋าเล่นช้านู่นนี่นั่นตัดฟาวล์โอเคงั้นเรามาเล่นเข้มข้นกับบอลไทยกันเถอะนาทีเจ็ดสิบนี่นะเดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวไปแบบยิงประตูรัวๆเลย เพราะเขารู้แล้วว่าเราจะหมดแรงช่วงนี้ เห็นไหม มันมีจุดที่แบบ เป็นด้านกลับกันของการที่เราเห็นเป็นข้อดีนะครับ ทีนี้ก็อาจจะมีคนบอกว่าเออไปเล่นเองเลยสินักบอลเขาเหนื่อยกันน่ะเอา ผมถามแค่เนี้ย ถ้าแค่เนี้ยเหนื่อยแล้วอ่ะระดับเอเชียจะเอาไง ถ้าระดับเอเชียรู้ว่าแค่นี้เราเหนื่อยแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วถ้าเกิดผมฟิตกว่าแบบฟิตกว่าคนที่พูดล่ะอย่างเงี้ยฟิตกว่านักบอลเหล่านั้นน่ะทุกคนจะทำไงแล้วทุกคนจะหาข้ออ้างนะครับหรือแบบเหตุผลว่าโอ้โหนี่แบบก็ได้แค่นี้แหละโอ้โหมัน อย่างมากก็แค่นี้แอคแอคนี่ว่าอะไรเงี้ย นี่ไงเราเห็นสังคมบอลไทยไหม คุณจะไม่มีทางได้รับการยอมรับจากบุคคลเหล่านี้กลุ่มคนพวกนี้เด็ดขาดนะครับ ผมถึงบอกไงถ้าเกิดเราเจอกลุ่มคนเหล่านี้คนหนีไปเลย ไม่ต้องสนใจเลยปล่อยเลย แล้วก็จะมีมาเรื่อยๆนักบอลระดับโลกก็โดนมาแล้ว นี่คือสิ่งที่เราต้องนิ่งไว้นะครับ อย่างแบบรายการล่าสุดน่ะ เราสังเกตไหมเราโดนอัดท้ายเกมอ่ะเราแทบแบบ หมดแรงในช่วงท้ายๆ พอหมดแรงแล้วเป็นไงครับแบบพละกำลังอ่อนแรง การเล่นเกมโต้กลับเกมรุกเกมรับทุกอย่างมันช้าลงหมดนะครับ ก็จะโดนนะครับโดนส่องไกลบ่อยๆโดนยิงบ่อยๆนะครับ ไม่ใช่ความผิดนักบอลจริงๆนะไม่ใช่ความผิดโค้ชด้วย แต่มันเป็นสิ่งที่ต้องมาร่วมมือกันแสดงความชัดเจนนะว่าเฮ้ย อยากไประดับเอเชียใช่ไหมอยากได้ถ้วยอยากระดับเอเชียอยากไปไกลกว่านี้ใช่ไหมงั้นยกระดับมาตรฐานไปพร้อมกันต้องวิ่งเท่าไหนอะไรยังไงเครื่องไม้เครื่องมืออะไรมาวัด เราเราเราเริ่มเห็นอะไรภาพอะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับ คือผมมองว่าเราต้องสร้างมาตรฐานครับเช่นอ่า บอลไทยเนี่ยนะถ้าอยากเล่นระดับเอเชียได้ต้องวิ่งสิบ สิบ สิบสองโลเออ และวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดแบบนี้ได้แบบ ต่อเนื่องเท่านี้เท่านี้ อะไรก็ว่าไปตามสมรรถภาพที่เราจะแบบคำนวณมันขึ้นมานะครับสร้างแบบทดสอบมา ค่าออกซิเจนเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ย เราต้องทำให้เข้าถึงแบบนักบอลทั่วไปด้วยแม้แต่นักบอลเดินสายนะครับ ทำไมถึงทำไมต้องถึงขนาดนั้นรู้ป่ะ เพราะว่ามันจะเกิดการแข่งขันและก็เกิดการยกระดับมาตรฐานที่สูงขึ้น นี่ยังไม่ได้พูดถึงอาหารการกินยังไม่ได้ถึงระบบการซ้อมกล้ามเนื้อที่การฝึกต่างๆที่เพื่อให้พร้อมรองรับกับอะไรกับการใช้พลังงานที่สูงขนาดนั้นและยาวนานขนาดนี้นะครับ เราเราเห็นถึงรายละเอียดหรือยัง ผมอยากให้ทุกคนไปดูจริงๆนะครับแบบบอลไทยคู่ไหนก็ได้ เมื่อใดก็ตามที่เกิดการฟาวล์เมื่อใดก็ตามที่แบบเกิดการหยุดเกมขึ้นมาเนี่ย ไปแล้วนะครับสามสิบวิหนึ่งนาที <laughs> ผมถึงบอกไงว่าแบบทุกคนเตรียมต้มมาม่ากินได้เลย และต่อให้เล่นต่อนะครับ ทุกคนเชื่อป่ะมันจะจบด้วยการอะไร มันจะจบด้วยการ คืนหลัง แล้วอะไรโอ้โห ส่งบอลอยู่ข้างหลังอ่ะ แบบนอกป่ะส่งบอลทีนึงก็ทุกคนก็ไปต้มมาม่าทีนึงได้เลยอ่ะ ผมผมผมถึงบอกไงว่าทุกคนว่าว่าถ้าเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ทุกคนเตรียมทำอะไรได้เลย มันเหมือนจะดีนะอ๋อเราได้ต่อเนื่องแล้วอ๋อเล่นจังหวะเดียวด้วยนะไม่อะ เล่นจังหวะเดียวนู่นนี่นั่นจริงแต่จังหวะไม่เร็วพอนะครับ ส่งไปซ้ายขวา คืนไปมา แต่อะไรครับอีกฝ่ายสามารถวิ่งไปมาได้ทัน มันก็จะไปไม่ได้อีกเห็นป่ะก็ประมาณนี้นะครับ